สองตัวสามตัวมาครบแก้บนลุ้นเลขเด็ดสาวดวงดีแก้บนขายที่ได้ ขนหัวหมูร้อยหัวแก้บนเต็มลานวัดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดกลางบางพระนะคะหรือวัดหลวงพ่อสมหวังนะคะ วันนี้คนดวงดีดวงเฮงนะคะสมปรารถนาขอพรจากหลวงพ่อสมหวังแล้วได้โชคดังใจปรารถนาก็ มาแก้บนนะคะ โดยการแก้บนนี่นี่ของแก้บนนี่เต็มลานวัดเลยนะคะ หลังจากวัดกลางบางพระนะคะหรือวัดหลวงพ่อสมหวังนะคะตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ หลังจากเปิดให้ประชาชนเดินทางมากราบไหว้ ขอโชคขอลาภขอพรหลวงพ่อสมหวังแล้วก็มาแก้บน ได้ตามปกตินะคะแต่ว่าทางวัดก็ยังคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด หลายๆจุดนะคะเพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนที่มา ทำบุญที่วัดนะคะ โดยวันนี้นะคะบรรยากาศที่วัดเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะเมื่อมีคนดวงดีดวงเฮงมาบนหลวงพ่อสมหวังแล้วสมใจปรารถนานะคะนั่นก็คือนางสาวทัศมนสาพรอายุสามสิบห้าปีนะคะได้นำหัวหมูจำนวนหนึ่งร้อยหัวนะคะพวงมาลัยเก้าพวงแล้วก็ประทัดหนึ่งหมื่นนัดมา แก้บนหลวงพ่อสมหวังนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยนะคะ สูงประมาณสามสิบเมตรนะคะโดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธี ให้นะคะแล้วก็พระครูศรีสุดากรนะคะเจ้าอาวาสวัดกลางบางพลัดร่วมประกอบพิธีนะคะเมื่อเสร็จพิธีก็ได้ประพรมน้ำมนต์นะคะท่ามกลางประชาชนที่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังมงดูกันอย่างมากมายเลยนะคะนี่เลยนะคะหัวหมูร้อยหัวนะคะเต็มลานวัดเลยนะคะ หลังจากเสร็จพิธีนะคะนางสาวทัศมนเปิดเผยว่าเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนะคะหลังจากได้มากราบขอพรเมื่อช่วงก่อนเกิดไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะเพียงไม่กี่วันนะคะเคยมาบนหลวงพ่อสมหวังไว้ว่าขอให้ขายที่ดินในพัทยาได้นะคะ หากขายได้ก็จะมาแก้บนนะคะเพราะว่าไปซื้อที่ทำการค้าขายนะคะจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปหลายปีนะคะจึงอยากกลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องนะคะพอขายที่ได้ ก็เกิดโควิด ทันทีนะคะเธอบอกว่าถือว่าโชคดีนะคะเธอขายได้ก่อนนะคะ เธอเล่าต่อว่าหลังขายที่ได้ก็ติดต่อทางวัดมาแก้บนนะคะทางวัดได้แจ้งว่าขณะนี้งดกิจกรรมส่งทุกอย่าง ให้เหตุการณ์สงบแล้วค่อยมาแก้บนนะคะเธอจึงรอจนกระทั่งล่าสุดนะคะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะคะจึงติดต่อมาอีกครั้งและก็ได้รับอนุญาตมาแก้บน ตามสัญญาไว้นะคะ เธอยังเล่าต่ออีกนะคะว่าในช่วงระหว่างรอการแก้บนนะคะยังถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดนะคะเชื่อว่า ตั้งแต่ มากราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง ทำให้มีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งในการแก้บนครั้งนี้นะคะเธอจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้โชคอีกครั้งนะคะพร้อมกับโชว์ เลขหางประทัดให้ดูแบบจะๆเลยนะคะ นั่นก็คือเลขแปดสองกับเก้าเจ็ดสามนะคะแปดสองกับเก้าเจ็ดสามนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเธอบอกแน่นอนนะคะว่าเลขตัวนี้เธอจะนำไปเสี่ยงโชคแน่นอนนะคะและหากถูกรางวัลใหญ่ก็จะกลับมาแก้บนอีกครั้งนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศแก้บนเต็มด้วยความคึกคักแบบนี้นะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ไป กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังได้ที่วัดกลางบางพระนะคะ อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะสวัสดีค่ะ